Rooster Fighter ตอนที่ 9 เรื่องเปิดมาที่โต้งกับเบสเนี่ยกำลังวิ่งตามไปช่วยเจี๊ยบโดยอาศัยพึ่งจมูกของโต้งในการดมกลิ่นระหว่างทางเจี๊ยบก็ได้ดิ้นต่อสู้ขัดขืนและหลุดออกมาได้จึงวิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ในท่อทันใดนั้นเองโต้งก็ได้โผล่มาช่วยทันโต้งบอกว่าส่งเจ้าเจี๊ยบนั่นคืนมาซะดีๆไม่งั้นก็ต้องได้สู้กันแน่เหมียวจึงได้ตอบกลับว่านี่มันเหยื่อของเขาเขาไม่ยอมยกให้หรอกและจู่ๆเหล่าลูกแมวก็ได้วิ่งมาหาแม่ของมันซึ่งแม่เขาก็ได้เตือนแล้วว่าอย่าออกมาแต่ลูกแมวก็ต่างทนไม่ไหวบอกว่าหิวข้าวไม่ได้กินอะไรมา10 วันแล้วเบ็ดเห็นแบบนั้นจึงเกิดอาการสงสารจึงได้บอกกับเหล่าแมวว่าอย่างน้อยก็ยังมีของที่กินได้อยู่ถ้าไม่รังเกียจนะและเบ็ดก็ได้ทำการเบ่งไข่ออกมาซึ่งเบ็ดก็บอกว่ายังไงก็ครั่นเนื้อครั่นตัวอยากจะออกไข่มาสักพักแล้วถือว่าเป็นของให้กินเลยก็แล้วกันเพราะว่าเบ็ดก็ไม่อยากกินไข่ตัวเองลูกแมวต่างอร่อยอร่อยกับรสชาติของไข่เบ็ดสงสัยจึงถามไปว่าเธอเป็นแมวบ้านไม่ใช่เหรอเจ้าของไม่ให้อาหารหรือไงและทันใดนั้นเองตรงได้หันไปเห็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเหล่าผู้คนที่ผอมโซกำลังช่วยกันขุดหลุมซึ่งเจ้าของของเหมียวเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นด้วยสภาพนี่ก็ดูไร้เรี่ยวแรงกันมากเหมียวได้เล่าให้ฟังว่าการที่เป็นแบบนี้ได้เพราะว่ามีไคจูตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาโดยได้ควบคุมให้คนทั้งหมู่บ้านทำการขุดหลุมโดยไม่มีวันหยุดพักมา10 วัน 10 คืนแล้วแม้แต่เด็กๆในหมู่บ้านก็โดนจับขังไว้โดยไม่ได้ให้ข้าวให้น้ำซึ่งตัดมาที่กลุ่มเด็กน้อยกำลังรวมใจกันพร้อมที่จะออกไปต่อสู้ระหว่างที่กำลังจัดการคนดูแลอยู่นั้นจู่ๆก็มีตำรวจคนหนึ่งชูอาวุธมาที่เด็กคนนั้นพร้อมที่จะเหนี่ยวไกแต่เบ็ดก็ได้ช่วยเด็กๆพวกนั้นไว้ได้ซึ่งเบ็ดเนี่ยก็ได้ใช้ Google แปลภาษาคุยกับเด็กพวกนี้เราเด็กๆก็เหวอไปเลยดีว่าไก่มันใช้มือถือได้ไงวะเนี่ยโต้งเห็นจึงประทับใจโอ้โหไอ้เครื่องมือนี้ทำให้สื่อสารกับมนุษย์ได้ด้วยงั้นเหรอและทั้งหมดก็ได้รวมตัวกันวิ่งหนีไปที่หลบภัยตัดภาพมาอยู่ในที่ที่หนึ่งซึ่งน่าจะเป็นที่หลบภัยของเด็กๆเบ็ดสงสัยจึงถามว่าทำไมไม่มีตำรวจมาช่วยบ้างเลยเหมือนว่าปีศาจเนี่ยจะทำการควบคุมให้คนไปคุมอยู่นอกหมู่บ้านเพื่อไม่ให้ภายนอกสงสัยนะครับและระหว่างนั้นเด็กๆก็ได้นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันอย่างอร่อยเนื่องจากไม่ได้กินอะไรมาเป็น10 วันซึ่งเบ็ดเนี่ยก็อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับไคจูตัวนี้จึงได้ชวนโต้งเนี่ยไปสืบด้วยกันซึ่งโต้งเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่แล้วข้าเนี่ยแค่อยากจัดการไคจูที่มันสังหารน้องสาวข้าเท่านั้นตัวอื่นจะยังไงก็ช่างหัวมันมีคนเดือดร้อนเยอะแยะขนาดนี้ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือไงโทษทีข้าไม่รู้สึกและทันใดนั้นเองอาการบางอย่างก็เกิดขึ้นกับโต้งนี่มันสิ่งที่เลวร้ายที่สุดไม่คิดว่ามันจะเกิดตอนนี้ท่านผู้นั้นกำลังมาเยือนเข้ามาแล้วใกล้จะถึงแล้วท่านเลียนงุ่นได้มาถึงแล้ว
เอาง่ายๆนะครับก็คือโต้งเนี่ยตอนนี้คือมันเงียนนั่นเอง
จู่ๆอาการอยากผสมพันธุ์ก็เกิดขึ้นงอนตั้งขึ้นลมหายใจรวดเร็วชิบหายแล้วเงียนความเงียบระดับมหาสงครามเสียบรัวๆไม่มีการหยุดขันที่มีแค่ปีละ 1-2 ครั้งได้มาเยือนแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยอยากเสียบอยากเสียบโต้งจึงได้เดินไปหาอลิซาเบธพร้อมกับพูดว่าขอเสียบนิดนึงดิ
เฮ้ย
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยไอ้ไก่โรคจิตผู้ที่มีความสามารถที่จะระงับความเกรี้ยวกราดของท่านเงียนได้ก็มีแค่เธอเท่านั้นแหละอลิซาเบธเพราะฉะนั้นรบกวนขอตอกสักป้า
สรุปก็คือแค่หื่นไม่ใช่หรือไงฟะ
แต่แล้วอลิซาเบธก็ได้นึกขึ้น จึงได้บอกว่าถ้าพรุ่งนี้โต้งช่วยจัดการไคจูได้เดี๋ยวจะให้ได้สมใจอยากเลย แปลว่าต้องให้รอถึงพรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่ตามนั้นแหละ
โต้งเหมือนอาการจะทนไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเขาก็ได้กัดไปที่ปีกของเขาเพื่อดึงสติรับทราบพรุ่งนี้ต้องได้เสียบนะ ห้ามเบี้ยวนัดนะ
ไอ้นี่มันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ตัดมาที่ตอนกลางคืนทุกคนต่างนอนหลับพักผ่อนกัน ซึ่งโต้งก็ได้นอนอยู่ในห้องส้วม เพราะว่าก่อนหน้านี้อลิซาเบธเห็นว่าโต้งน่ากลัวเกินไป จึงไล่ให้โต้งไปหลับอยู่ในห้องส้วม
และพอตอนเช้าโต้งก็นอนไม่หลับเลยเมื่อคืน เพราะว่ามันอยากทั้งคืนเลย
แต่ว่าเด็กผู้ชายที่ชื่อว่าเซก็ได้หายตัวไปตอนกลางคืน
อลิซาเบธจึงได้ถามกับเพื่อนๆของเขาว่าเขาจะหายไปไหน
ซึ่งเหมือนว่าเซเนี่ยจะไปหาไคจูนะครับ ซึ่งไคจูเนี่ยก็คือพ่อของเซนั่นเอง ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็ได้ขอให้เหล่าไก่เนี่ยช่วยชีวิตเซไว้โต้งได้ยินงั้นจึงบอกว่าถ้างั้นก็นำทางไปเลย